ZAAB TODAY
เอาละฮะช่วงนี้นะครับสีสันโซเชียลนะครับเรามีคลิปที่เรียกรอยยิ้ม
ครับผม นี่
ให้คุณผู้ชมมาฝากกัน
ครับผม
คลิปแรกนี้ฮะ เป็นเรื่องราวของคุณครูสาวท่านหนึ่งนะฮะท่านก็ซื้อโดนัท
อืม
ไปฝากเด็กนักเรียน
ครับ
เด็กนักเรียนชอบฮะ
อ่า
ชอบถึงขั้นไหน อร่อยตาเหลือก
เฮ้
เฮ้ยมันเป็นยังไงอะเอาลองชมฮะ
ย เฮ้ย เดี๋ยว อร่อยจริง อืมอร่อยจริงอร่อยจริง
เห็นไหมคุณผู้ชม อร่อยจนตาเหลือกไม่เกินจริง
โอ้โห
แต่ว่าชาวเม้นกันใหญ่เลย
ครับ
อันนี้อร่อยจนตาเหลือก
อืม
หรือว่าใส่ไปทั้งอัน
ครับ
จนตามันเหลือก
ติดคอหรือเปล่า
ติดคอหายใจไม่ทันหรือเปล่าลูก
<laughs> เออ
นะฮะคนดูคลิปนี้ไปคุณผู้ชม 7.8 ล้านวิว
โอ้โหน้องกลายเป็นซุปตาไปแล้ว
เดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อมาแล้วผมจะยัดเข้าไปในปากผม2
ครับ
ชิ้นเลย
เผื่อจะได้7
แล้วตาเหลือกอย่างนี้เลย
ขอสัก8 ล้านวิว
อู้800,000 วิวก็ยิ้มแล้ว
<laughs>
เนี่ยฮะคนแซวกันใหญ่เลยบอกเนี่ยพรีเซนเตอร์
โอ้โห ครับ
ต้องรีบจ้างเลย
เออ
อร่อยมาก
อร่อยตาเหลือกเลย
ใครก็อยากซื้อเห็นไหม
อืม
รีบจ้างน้องเขาไปเลยนะส่วนคนก็บอกนี่อร่อยด้วยติดคอด้วยตาก็เลยเหลือก
เออ ครับ เออ ครับ
เนี่ยแต่น้องเนี่ย้ยกนิ้วเห็นไหม
โอ อ่า
เฮ้ยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
ลองดูสิเพื่อน
โอ้
แต่ใส่ไปทั้งอันนะจะได้อร่อยตาเหลือกแบบเรา
เออ นี่โอ้ยค่อยๆกินนะฮะเดี๋ยวติดคอเอา
คุณครูน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
จริงๆใจดีมากนะ
คือยกถาดมาให้นักเรียนทั้งห้องอ่ะน่ารักอ่ะ
ซื้อไปให้เด็กๆ แล้วก็ให้ลองกันต้องยอมรับนะ
ครับ
น้องๆบางคนไม่มีโอกาสได้ชิมถูกป่ะ
ครับ
ไม่มีโอกาสได้ทานก็ได้ทานในวันนี้นี่แหละ
ใช่
ขอบคุณคุณครูมากๆนะครับ
น่ารักมากๆนะฮะนี่ก็ขอให้คลิปนี้ดังๆปังๆแล้วก็ คุณครูก็นะ
ซื้อมาอีก
น่ารักซื้อมาอีกน้องๆจะได้กินอีกนะครับ
ครับผม
อ่ะคราวนี้พามาดูเรื่องราวของน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาอยากจะทดลองเป็นนักข่าวภาคสนามต้องบอกว่าจริงๆช่วงนี้เนี่ยภาคใต้กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับผมก็มีน้องๆกลุ่มหนึ่งเขาอยากจะทดลองเป็นนักข่าวภาคสนามดูนะครับอยากจะลองรายงานสถานการณ์น้ำท่วมนะครับแต่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเพื่อนอีกคนหนึ่งช็อต
อืม ครับ
feel
ทำไมอ่ะ
ช็อต feel ยังไงเพราะอะไรไหนๆก็เป็นนักข่าวแล้วไปชมกันหน่อยครับ
ขณะนี้นะครับ ระดับน้ำท่วมในมอเนี่ยอยู่ที่ระดับเอวนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ ครับซึ่ง ก็อยากจะให้นักศึกษาเนี่ยเฝ้าระวังนะครับขณะนี้นะครับ
เนี่ย
เนี่ยเอาจริงนะเหมือนอะไรรู้ไหม ไม่อ่านไลน์กรุ๊ปอ่ะ
ครับ
โอ้มาที่หลังแล้วพาพังอย่างเงี้ย
เขายืนรายงานกันอยู่
ครับโอ
ไม่ใช่ต้องบอกว่าเขานั่งคุกเข่ารายงานกันอยู่
้ จบเลยจบเลย
นะฮะว่าเขากำลังรายงานว่าน้ำเนี่ยท่วมถึงระดับเอวรถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้พูดยังไม่ทันขาดคำเพื่อนยืนขึ้นปะโถเห็นหมดเลยว่าน้ำเนี่ยมันระดับแค่หน้าแข้งนะฮะคลิปนี้ก็เป็นไวรัลคนดูเยอะมากนะฮะบางคนก็เข้ามาเม้นมาแซวกันบอกว่าโอ้สมจริงมากบางคนก็บอกว่าเป็นนักข่าวที่เล่าและประกาศข่าวรายงานข่าวได้สู้ชีวิตมากบางคนถามว่าเพื่อนถามละว่าเมื่อไหร่จะรายงานข่าวจบคือนั่งรอจนเมื่อยแล้วก็เลยยืนขึ้นซะเลย
ครับ ครับ
<laughs> นี่แบบนี้นะครับผม นี่เป็นน้องๆที่เขา อยากทดลองเป็นผู้ประกาศข่าวรายงานข่าวน้ำท่วมนะฮะ
แต่เอาจริงนะถ้าหากว่าเราเปลี่ยนความทุกข์เป็นรอยยิ้มได้อ่ะ
ครับ
มันก็ช่วยหายเครียดได้เหมือนกัน นะครับ มา ไปคลิปฮะ
ครับผม
คลิปนี้ครับคือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยปกติเขาจะมี Open House ใช่ไหม ก็จะเปิดให้ ประชาชนผู้ปกครองน้องๆนะฮะเข้าไปดูคณะต่างๆในมหาลัยนะครับได้รู้ว่ามหาลัยนี้มีแบบนี้มีผลงานของนักศึกษาแบบนั้นแบบนี้มาโชว์กัน
ครับ อา ครับ อา
สุดท้ายเขาก็เลยเลือกที่จะสัมภาษณ์น้อง3คน
ครับๆ
ถามนะฮะว่าน้องถ้าเกิดว่าน้องมาเรียนที่คณะบริหารธุรกิจเนี่ย
อา
น้องสนใจสาขาไหนเฮ้ยนี่สำคัญนะ
อ๋ออาๆๆครับ
ถ้าเลือกสาขาผิดเนี่ยเรียนมันยากไง
อาๆใช่ๆๆ
ไหนดูสิ น้องเขาตอบว่าเขาสนใจสาขาไหนครับ
ครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวเป็นชื่อเล่นแล้วก็โรงเรียนให้พี่นิดนึงนะคะ
ครับ ผมชื่อฟุกครับ มาจากโรงเรียนโชคชัยสามัคคีครับ ฟิล์มครับมาจากโรงเรียนโชคชัยสามัคคีครับผม ชื่อโนวาครับมาจากโรงเรียนโชคชัยสามัคคีครับผม
วันนี้สนใจสาขาไหนในคณะบริหารเอ่ย
อ๋อออทิสติกครับ โลจิสติกโลจิสติก
อ๋อ
โลจิสติกครับ
อ้าว
แม่งไปมั่วเลย
น้อง
ให้มึงอยู่กันสองคนเหรอ
เป็นไงคืออารมณ์คนมันตกใจอ่ะ
คือ มันตกใจมันตื่นเต้น
มันรีบตอบไงมันตื่นเต้นอ่ะ
เออ
ถ้าเกิดพี่ถามเฉยๆอ่ะไม่เป็นไรนี่พี่ถ่ายไปด้วยอ่ะ
เออ
ผมก็ตื่นเต้นเนี่ยผมสัตว์ท่องมาจากบ้านแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเรียนคณะนี้
เออ ครับ
ผมจะอยู่สาขาโลจิสติกโลจิสติกโลจิสติกพอพี่ถามจะเอาสาขาไหนน้องอ๋อพี่ผมอยู่ออทิสติกฮะ
เออ อา
พังเลย
นะครับ
พังเลยนะครับ
แหม
คนดูไป 4.4 ล้านวิว
โอ้โฮเยอะมาก
ชื่นชมน้องเขาไงว่าน้องเขาแบบตกใจธรรมชาติดีจังเลย
นะครับ ตื่นกล้องอา
มีคนหนึ่งไปเม้นน่ารักมากนะคุณผู้ชมจำคุณลุงได้ไหม
ครับ
ลุงโลซาเซลอะ
อาอา
ที่เขาถามว่าน้องถามว่าลุงถ้าหากว่าอยากจะประหยัดพลังงานไฟต้องใช้อะไร
แผงโลซ่า
โลซาเซลลูก
โลซ่าเซลล์
โลซาเซลลูกเขาบอกสงสัยน่าจะเป็นหลานคุณลุง
อา อ๋อ
<laughs> มีทฤษฎีพิเศษเป็นของตัวเอง
คุณลุงโลซาเซลกับ
เจอกับน้อง
คุณน้อง
ออทิสติก
สาขาออทิสติก
<laughs> ครับผม เขาก็ไปแซวกันน่ารักเอ็นดูไม่มีอะไรหรอก
แต่น้องเขาตื่นกล้องนะฮะจริงๆน้องเขาอยากเรียนโลจิสติกนะฮะขนส่ง
บางคนก็บอกว่าก็จบสาขานี้เสร็จปุ๊บก็ไปต่อที่ศาลาแดงเลย
ครับผม
แหมคิดกันได้เนอะชาวเม้นเราเนี่ยเนาะ
น้องเขาตื่นกล้องนิดหน่อยนะฮะแต่ก็มาให้เห็นกันน่ารักน่ารักเป็นคลิปเรียกรอยยิ้ม
ครับ ใช่ น่ารักดีน่ารักดี
นะครับผม มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็สร้างรอยยิ้มเหมือนกันเป็นเรื่องของคุณพ่อคนหนึ่งนะครับนี่บอกน้องว่าให้รีบแต่งตัวเร็วๆเข้าบอกลูกตัวเองเนี่ยแหละฮะบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว
ครับ ฮะ ครับ
จะพาไปดูปลาเป็นตู้ปลาที่อควาเรียมโอ้โห เด็กพอได้ยินคำว่าปลาตู้ปลาได้ยินคำว่าอควาเรียม
แน่นอน มันต้องใหญ่โตอลังการ
หูย รีบแต่งตัวเลยคุณพ่อก็รีบพาไปเลยครับไปที่ตู้ปลาอควาเรียมไปดูปลา
ครับ
ไปดูกันนะครับ
นี่เดี๋ยวพอดูเสร็จเนี่ยพ่อจะถามลูกไหมว่าลูกจะเอาไปเผาหรือนึ่งมะนาว อะไรนี่มันร้านอาหารนี่เต๋อ
มันก็คือซุปเปอร์มาร์เก็ตอะพี่
โอ๊ยตายแล้ว
เอ็นดูน้องไทจิจังเลยโดนพ่อหลอกไปอควาเรียมแต่ไม่ใช่นะครับจริงๆก็เป็นห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านครับ
ครับ อ๋อเหรอในห้างเหรอ
แต่ความเป็นเด็กไงพี่เห็นไหมว่าน้องเขาโบกไม้โบกมือนะ
ฮะ น้องตื่นเต้นนะ
โบกไม้โบกมือปิดมือปิดปากด้วยว่าอุ้ยพ่อพามาดูปลาจริงๆด้วยนี่ตู้ปลาอควาเรียมนี่น้องแต่ว่าเชื่อว่าน้องโตไปอ่ะ
โอ้
หรืออีกไม่กี่วันน่ะน้องอาจจะถามคุณพ่อว่าอควาเรียมมันมีปลาแค่ชนิดเดียว ถ้าวันหนึ่งน้องได้ไปอควาเรียมจริงอ่ะ
แต่เราเข้าใจนะมุมมองของเด็กนะเป็นอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าใหญ่แล้วนะ
ครับ
รู้สึกว่าปลาก็ตัวใหญ่ด้วย
แล้วเยอะด้วยนะเต็มตู้เลยนะ
เด็กมองอ่ะ
ก็ตื่นเต้นนะฮะคลิปนี้ก็เป็นไวรัลเหมือนกันคนก็เข้ามาดูเยอะเลยบอกว่าเป็นอควาเรียมที่ไม่เสียค่าเข้านะอาจเสียแค่อย่างเดียวแค่ค่าออก
ครับ ตอนต้องจ่ายตังค์เขานะ
ใช่แล้วก็ออกไปไหนออกไปนึ่งมะนาวหรือ
เราไปเผา
อย่างที่พี่บอกอะ
โอ้ อยู่ๆก็พาดราม่า
แต่เป็นคลิปน่ารักนะสุดท้ายคุณพ่อเขาก็พาไปดูจริงๆพาไปดูปลาในตู้ปลาจริงๆเป็นอควาเรียมจริงๆนะฮะ
ครับ ขออีกหนึ่งเรื่องนะสั้นๆนะฮะ
ครับผม
ไปดูการออกกำลังกายฮะออกกำลังกายยังไงให้โลกจำเชิญเลยครับ
1 2 3เอ็งถอนใส่บัว แล้วฉี่หมากระดิกไข่ เข่ามาว่อยเตะหน้าฮึบฮึบ ถอนไป ยกฉี่กระดิกไข่ เข่ามาเตะข้างหน้าฮึบฮึบถอนไป ยกชีกระดิกไข่เข่ามาเตะข้างหน้าฮึบฮึบย่อลงไป แล้วชีกระดิกไข่เข่ามาเตะข้างหน้าฮึบฮึบถอนลงขมิบตูดกระดิกไข่
เดี๋ยวต้องมีคนเอาเพลงนี้ไปมิก
เข่ามาเตะข้างหน้าฮึบฮึบ
ใช่
ถอนลงไป
สามช่า
ขมิบตูดกระดิกไข่เข่ามาเตะข้างหน้าฮึบฮึบ1
เอาเหรอ
2 3เอ็งถอนใส่บัว
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้เห็นแบบนี้เนี่ยคนดูไป 9.6 ล้านวิวนะโอ้โหผมว่าเอาจริงๆนะถ้าเป็นไปได้คุณผู้ชม จำแต่ท่า อย่าไปจำชื่อ
ครับ
ชื่อจำยากกว่าท่าอีก
แต่จังหวะเนี้ยผมว่าคลิปนี้เป็นไวรัลดังแล้วเดี๋ยวผมว่ามีรีมิกสามช่ามา
นะฮะ
รอชมได้เลยรอฟังได้เลย
แต่อย่างเงี้ย อันนี้น่าจะลดหน้าท้องได้ด้วยเนาะ
ครับ
เนี่ย
นี่
แล้วก็ขาน่าจะแข็งแรง
ครับ
นะครับเอาเวลาหมดแล้วหมดแล้ว
ออกกำลังกายได้จริงวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าบายหมูนะครับ
พบกันวันจันทร์เลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ